สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนครับ ทางช่องช่างเต่านำโชคครับ มื้อนี้ช่างเต่าก็ได้มาตามแนวทางของปู่สี่ศูนย์กันเนาะครับเนาะ ว่าแนวทาง งวดนี้ของปู่สี่ศูนย์จะให้เป็นตัวใดนะครับมื้อนี้ช่างเต่าก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์แล้วนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์แล้วเดี๋ยวเรามา
งวดนี้
มาเมืองพร้อมๆกัน
อ๋อ
เอางวด อันนี้
โอ้ล่างตัวนี่ล่าง
อันนี้งวดใดนี่ปู่
งวดที่แล้ว
ที่ผ่าน
อันนี้
โอ้ที่
มา
อันนี้งวดที่แล้วบ่
โอ้ที่แล้ว
งวดที่แล้วเฮา เฮา
มันดันมาเป่า
เน้นหลักสิบ เน้นหลักสิบแปดกับเก้า
มันดันมาเป่ามาเป่าที่
เน้นแปดร่องเก้า งวดที่แล้วนะ
นี่แปด
อ๋อ
เฮาเลยมาจับมันสิ
อ๋อมันก็เข้าตัวซั่นปู่
อ่า
นี่หลักหน่วยมัน คันเฮาเอาแปดก็เลยแปดศูนย์แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้ามันบ่
ค่ะ เออ ถ้าเป็นเก้าเก้าก็ได้
คันเก้าคันเฮามักเก้าเฮาก็เก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ด
เก้าศูนย์
วิ่งวิ่ง
เก้าเก้าสินะ
น่ะ
เขา
แม่น
มันก็เข้า
โยวิ่ง
ค่ะปู่
เต็มเลยเนาะ
แปดกับเก้าวิ่งเขาโยนะ
แม่นมันเข้าสุดเต็มเข้าตัวร่อง
เผอิญเผอิญไปเด่นแปดเนาะปู่
แม่น
บ่ถ้าบ่ตองก็ถูกเฮานั่นแหละ
เออแปดกับเก้าเรียนแปดกับเก้าวิ่งแปดกับเก้า
เฮา เฮาเด่นเฮาเด่นเฮาเด่นที่แปดตรงใด
มันมาเป่า
อันนี้ของงวดก่อนมันมาแล้ว
ค่ะ เด่นเจ็ด
เฮาเด่นที่เจ็ดกับศูนย์เด่นเจ็ดรองศูนย์นะ
ขึ้น
งวดงวดวันที่สิบหกกันมา
ค่ะ ค่ะ
เด่นเจ็ดรองศูนย์เฮาเลยมารูดเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้ามันมา
ค่ะ
หั่นละเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นงวดก่อนอันนี้นี่หลักสิบมัน
คันออกงวดก่อนโอ้ยเต็มเต็มเฮ้ยคันเขียวอะ
แม่น อันนี้หลักสิบมันนี่งวดที่แล้วนี่
เว้ามา
อันนี้งวดนั้นเฮาเด่น
นี่เป็นงวดที่แล้ว
มันออกเจ็ดสามมันมาหลักสิบมันสิบล่าง อันนี้ก็
ไปดูปูบ้างนี่ดูงวดก่อนขอมาเบิ่งให้มันหนำใจกันเลยเอามาเอามาปู
เก้าเก้า อันตัวใด
เอาเอาเอาศูนย์เจ็ดมาหันละ
ศูนย์เจ็ดว่าหั่นล่ะ เออ
อันนี้ของงวดอัน
เออ
อันนั้น
วัดควานพุ่น
ไม่เป็นตาสั่งแท้นี่
เอ อเนาะ
เป็นตาสั่งแท้นี่คือบ่ออกแตงวดก่อนพุ่น
เฮาเน้นที่หลักสิบมันนะ หลักสิบมัน
ตลอดเลย
เฮาเป็นเฮาเป็น
ซื้อหลายว่าซั่น
เน้นสุดๆมันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
งวดก่อนโอ้เสียดาย
มึงดูล่ะนะ
มันไปไม่ออก
ก็อยากเอาหลายว่าซั่น
มีแต่ออกย้อนหลังออกย้อนหลังตลอดเลยมันเป็นอีหยังกระดอกกระเดี่ยเลขนี่
ย้อนหลังเฮาอุ่น
เจ้ามือมันเบิ่งเฮากูสิเอาอันเก่านั่นล่ะมาออก <laughs> งวดนี้ก็สิเอาตัวเราซื้อหนักมาออก เอาให้ปู่เอาเต็มสูตรมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ
เอา เอาก็มาตามงวด
จะเอาบนหรือเอาล่างก่อนปู่
งวดวันที่สิบหกเนาะสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
เอาล่าง
เอา
หก
สวัสดีคุณแม่
บ่าวเฒ่าสวัสดีจ้า
ครับ <laughs>
บ่าวเฒ่าเนาะค่ะ
อ๋อมื้อนี้มาพ้อกันแล้วบัดนี้
ครับผม
หลายช่องค่ะ
ยกทีมเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
เพิ่งมาถึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา
คุณค่ะ
สวัสดีครับ
ร่วมกันแล้วมาร่วมกัน
มายังเงียบๆเลยตัวนี้นะ
มาแบบเงียบๆครับคุณแม่
ลอยหลังมาเลยตัวนี้ อันนี้ก็ดอลล่าค่ะดอลล่า
ครับผมสวัสดีครับผม
ดอลล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
คนดีมีน้ำใจ
ผม <laughs> โปรโมทครับ
เฮ้ย เออ บออีหลี
ครับผม
เป็นผู้ใหญ่บ้านสองแล้ว
งวดที่แล้วล่าง มาวิ่งเก่าอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุก
ตอนล่า
เอาเป็นอบตได้ไหม
ช่องทางพี่น้องนะครับผม
วิ่งวิ่งแปดวิ่งเก้าเนาะงวดที่แล้ว
อืมงวดที่แล้ว
ปูเพิ่นเด่นให้แปดถ้าแม่นเด่นให้เก้านี่จับคู่ถือเลขเก้าเก้าทันทีเลยเนาะ
อืม
เด่นแปดรองเก้า
แม่น เด่นแปดรองเก้านะปู
เขาก็ไปจับจับหลักหน่วยมัน ศูนย์สองเจ็ดเก้าหลักหน่วยมัน
เพราะว่าหน่วยหน่วยมันมาเก้า
ครับ
โอ้บัดนี้เห็นแล้วท่านผู้ชม
อืม
ก็วิ่งกับเขาเรียกละเก่าเนาะ
เจ๊แดงเห็นแล้ว
วิ่งวิ่งเขา
แม่นแม่นแต่เขาจับเอา
วิ่งแปดวิ่งเก้ากับ
เห็นแวบๆ
แปดคู่กับเขา
เขาเก้า
แล้วบัดนี้
เริ่มเป็นเริ่มเริ่มสิได้แล้ว
งวดนี้มันจะเด่นแค่ตัวเดียว
เด่นตัวเดียวเลย
ล่าง
งวดงวดฟากไหนมันเด่นเจ็ด เจ็ดกับศูนย์งวดที่ผ่านมาเด่นเจ็ดโอ้เด่นแปดกับเก้า
ครับ
งวดนี้เด่นศูนย์ตัวเดียว
อืม
เด่นศูนย์ตัวเดียว
โอ้ยอยากโหตัวมาใส่ได้เนาะบัดนี้เนาะ
เด่นศูนย์ตัวเดียว
โอ้ยเอาแปดใส่คือเก่าหั่นล่ะ
มันเขาจะเอายังใส่กับยังใส่
<laughs>
หน่วยล่างมันมีแปดมีเก้ามีศูนย์มี
เอาหนึ่งใส่ทำไมยัง
เอาเพิ่นเด่นศูนย์เนาะ
หนึ่งใช่ไหม มันมีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้าใช่ไหม
แปดใส่รถแล้ว
อืม
มันมาเด่นที่เก้า อันนี้หลักสิบมันนี่เด่นให้แต่หลักสิบแต่กัน
หลักสิบบ่ปูนี่
แม่น ถ้าเราเอาแบบเก่านี่ เอาสูตรเก่าเลยนะบ่บ่เปลี่ยนสูตรนี่เอาสูตรแบบนี้
ค่ะ
หลักหน่วยงวดก่อนมันได้ศูนย์สองเจ็ด
เอาสูตรนี้เนาะ
อืม
เก้าเห็นบ่
เอาสูตรเก่านี่
เอาเอาสูตรนี้มามาเฮ็ดเลยงวดนี้
แม่นงวดงวดนี้มันจะเป็น
ได้ตัวเดียว งวดนี้เล่นง่ายค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ได้ศูนย์
มีมีหลักเดียว ลังลังงวดมันก็มีสองสองตัวหลักสิบมัน
ครับ
งวดนี้มีมีตัวเดียว
อืม
ถ้าเด่นหลักหน่วยนี่ กันเฮาบ่เปลี่ยนสูตรมัน มันจะเป็น หลักหน่วยจะเป็น เฮาจะเป็นศูนย์จังซี่นะ
นี่เป็นหลักสิบ
สี่หกเจ็ดเก้า
หลักสิบนะคะ
สี่หก เจ็ด เก้าอันนี้หน่วย
อ๋อ
อืมหลักหน่วยสี่ตัว
อันนี้หน่วย แม่น อันนี้หน่วยอันนี้สิบ
จับใส่ศูนย์ตัวเดียวเลยปะนี้
ล่างเนี่ย
บ่มีแปดบ่มีห้าบ่ปู
มันจะเป็นงวดที่ โอ้ยเข่งขี่ไส้ เจ๊แดง
อ๋อสีซ้ายคือกันกับเจ๊แดง
เข่งขี่ไส้เด้
ดูแล้วจะ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
มีแนวหนีบบ่มีแนวหนีบบ่
เดี๋ยวจะหลีกให้
เอาไปจับกับตัวที่ท่านชื่นชอบก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่มันเข้าทุกงวดบ่ปู
แม่นพระท่านได้หลุดได้นี่ได้
ที่หลักหน่วยนี่
งวด
หลักหน่วยกับพระท่านได้หลุดแต่ว่าเฮา
โอ้ย
กันเฮาเน้นเฮาจะเน้น ไปที่เก้า
อ๋อครับ
อืม
อืม
เออ
เป็นเก่าอยู่ศูนย์เก่าแล้วปู
แม่นเฮาจะเน้นไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้าหลักหน่วย
อ๋อจับคู่
งวดก่อน กันเฮาเต็มสูตรมันไปสิ มันจะหลักหน่วยมันจะเด่นที่เก้าตัวเดียวหลักสิบจะเด่นที่ศูนย์ตัวเดียวใช่ไหมจักสิจับจังใด
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
มือตึ๊บเลยว่าหน้าจอแม่
หน่อยโตทั้งนั้น
แม่น
หลับจับแล้วก็คัดออกมาไม่
ฮ้อนมากเลย
เออ
สี่โตนึงนะ
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นมันสิหกเก้าบ่ปู่
สิมาศูนย์เก้าบ่
มันสิมา
หก
ค่ะปู่
นำกัน
เก้ามันดังในงวดที่แล้ว
มันสิมานำกันมันเคยมานำกัน
นี่แหละนี่แหละ
อืม
บ่ปูกลุ่มนี่กลุ่มสี่หกเจ็ดเก้านี่
เอาครับท่านผู้ชมชุดล่างนะครับ
นะปู เคยมาด้วยกันไหมปู
ตัวเด่นเนาะตัวเด่นหลักสิบ
มัน
กลุ่ม
ศูนย์มา
หลักหลักสิบนี่
หลักหน่วย
หลักสิบ
ก็เป็นหลักสิบแล้ว
ศูนย์มาหลักสิบนะครับ เด่นตัวเดียวเลยงวดนี้เนาะ
อ๋อ
หลักสิบก็คือหลักสิบ
ส่วน ตัวมาประกบเนาะครับก็จะมีสี่หกเจ็ดเก้านะครับ
หลักหน่วยนะครับ
หลักหน่วยเนาะครับ เด่นที่เก้าถ้าจับคู่ได้ก็จะเป็นศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ
ศูนย์สี่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
หลักสิบเต็มๆก็มันจะเป็นหกแปดเก้าศูนย์สามสูตรเพราะว่าสองสูตรส้นนะงวด
ศูนย์เก้าเม็ดเดียว
เอาจับคู่สี่โตค่ะท่านผู้ชมศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแค่นี้จบ
ก่อนสองสูตรส้นมันจะได้ แมนมีแค่สี่ตัว งวด
บัดนี้ไปตัดอีกให้เหลือตัวเดียว
งวด งวดที่แล้วมันจะมีอยู่แปดแปดคู่แม่นบ่
อ๋อ
เพราะว่าหลักสิบมันมีสองตัว
อ๋ออ๋อ
ครับ
มันจะเป็นแปดคู่
อ๋อ นะคะเอา
งวดที่แล้ว
ท่านผู้ชม
แม่นบ่หลักแปดกับเก้าเขาว่างหลักสิบเป็นบ่ล่ะมันมันเป็นหลักสิบนะ
แม่นปู ครับ
เขาเด่นหลักสิบงวดก่อนเขาเด่นหลักสิบเจ็ดกับศูนย์เนาะแต่ว่าเขาเด่นเจ็ดรองศูนย์มันออกเจ็ดสาม
ครับ อืม
นะ
ก็ถือว่าเข้าเข้าตัวเด่น
เขาเขามีแต่ลังเลว่าย่านแต่มันออกเจ็ดเจ็ดเห็นว่า
แม่นปูงวดที่แล้วปูก็ยัง
หันละ มันเป็นแต่มามันมันเป็นแต่มานั่น
ครับ
เป่า
เอาพิจารณาค่ะเป็นแนวทาง
อันนี้มันจะเป็นแปดคู่งวดก่อนตรงๆนะเพราะว่าอันนี้เป็นหลักสิบอยู่แล้ว
สิเอาติ๊กน้ำออกว่า
อืม
นั่นนั่นละมันจะเป็นแปดคู่แต่ว่าเขา
ติดน้ำใจ เอาเก่าขึ้นยก
เขาเน้นแปด ร่องเก้างวดก่อนน่ะมันออกตัวร่องมัน
ยกขึ้นบ่ได้
งวดนี้มันจะเป็นศูนย์ตัวเดียวเลยหลักหลักสิบ
อืม
นี่ครับ
อ่ะ
พิเศษพิเศษ
ท่านผู้ชม
หลักหน่วยนี่เด่นเก่าเลยบอกปู
รวยรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แมนหลักหน่วยมีสี่มีสี่ตัว
ครับ
สี่คู่แต่ว่าเขาเด่นสุดคือศูนย์เก้าไปเลย
ศูนย์เก้าไปเลยนะครับ
เน้นให้แล้วแต่ว่าบ่วงกลม
ยังยังบ่วงกลมแต่เน้นให้แล้วเนาะ
เน้นให้แล้ว
วงกลมแต่ตัวนี้แต่ว่าเน้นได้แล้ว
ล่างเด่นศูนย์
อืม
เด่นศูนย์เด่นเก้าคือเก้า
เฮ็ดตามสูตรเนาะ
อันนี้
ครับปู
แต่ว่าเขาดีเด้
อืม
เดินเดินดีแม่นบ่ปู่
แม่นแม่นเดินดีเดินดี
โอ้งวดนี้ล่างเด่นอีก
งวดที่เท่าใดปู่นี่สูตรนี่
สามสิบเอ็ด
ครับ
สามสิบเอ็ดแม่นบ่
หลักสิบนี่งวดที่สามสิบเอ็ด
อ๋อหลักสิบ
หลักสิบหลักสิบงวดที่สามสิบเอ็ดงวดก่อนมันมันมันจะส้นกันที่แปดกับเก้าเขาเล่นเน้นที่แปดมันบ่เคยมาตัวที่สองมันบ่เว้ากันอยู่นี่มันบ่
ครับ
อันที่เขาว่าไว้นี่เนี่ยอันนี้เขาวิ่งวิ่งแปดกับเก้าว่างหลักสิบนะนี่นี่คือหลักหน่วยมันนี่เอาตรงๆทั้งสิไหม คันมักเก้าก็คือเอาเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเก้าจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าเฮาเฮาเน้นแปดมันบ่ได้มาตัวที่สองแม่นบ่คันที่เฮาเว้ากันเนาะแม่นบ่ที่เฮาวิเคราะห์หัวแตะมางวดที่ที่ที่แล้วมานี่
ครับปู
ค่ะปู่
นี่มันมาตัวรองนอกกันมาแต่ตัวที่เน้นเลยงวดนี้บ่มีตัวรองเลยงวดนี้มันมี
มาตัวเดียว
มันมีแต่ศูนย์ตัวเดียวศูนย์ตัวเดียว
มาตัวเดียวเลยเป็นเด่นไปเลยเนาะ
แม่นมีแต่ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์เด่นเลยนะครับผม
อันนี้ก็เป็น
แม่นเด่นเฮาก็เด่นเลยนะ
แนวทางรางนะครับเนาะแนวทางรางของปูสี่ศูนย์นะครับ
แม่น
ในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเอาตัวเด่นก็เด่นศูนย์นะครับ
แม่นครับศูนย์หลักสิบ
ศูนย์หลักสิบนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนหลักหน่วยก็จะมีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้านะครับจับคู่ได้ก็จะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับปูเพิ่นก็เน้นไว้ให้แล้วเนาะคือเก้า
ครับ
ก็จะเป็นศูนย์เก้าเม็ดเดียวนะครับอันนี้เป็นแนวทางรางนะครับเนาะ
แม่นท่านผู้ชม
สถานีก็ช่างเต่าจะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ